ถ้าคุณพูดแล้วคุณรายได้หด คุณอยากพูดปะไม่ แน่นอนครับธนาคารก็เป็นเหมือนกัน พูดทำไมเงียบๆไว้รวยกว่า เพราะคนไทยรู้น้อยมาก นั่นก็คือการรีไฟแนนซ์บ้านนั่นเองทำไมธนาคารถึงไม่อยากพูดเรื่องรีไฟแนนซ์บ้านอ่ะมันไม่ดีตรงไหนหรอ คือถ้าผมพูดตรงๆนะรายได้ธนาคารเนี่ยหายไปครึ่งนึง และรายได้ที่หายไปเนี่ยมันกลับมาอยู่ในกระเป๋าตังค์เรา อยากรู้แล้วใช่ไหมครับว่าทำไมรายได้ธนาคารหายไปนะครับแล้วมันกลับมาหาเราได้ยังไง คือถ้าเกิดคุณไม่คิดจะซื้อบ้านไม่คิดจะซื้อคอนโดนะครับปัดคลิปนี้ไปได้เลยนะครับเสียเวลาดูแต่ถ้าเกิดอยากจะดูเผื่ออนาคตเนี่ยจะซื้อบ้านนะครับหรือว่าใครที่ผ่อนบ้านมีแผนจะซื้อบ้านเนี่ยดูคลิปนี้ให้จบเลยก็ได้นะครับนะเพราะมันจะช่วยคุณเนี่ยประหยัดเงินได้เงินคืนแถมไม่เหนื่อยด้วยนะครับเพราะว่าผมมีตัวช่วยมาช่วยคุณแบบฟรีๆไม่เสียเงินสักบาทเดียวเพราะไม่ใช่มิจฉาชีพเล่าให้ฟังเลยกันนะคือปกติเนี่ยถ้าเราผ่อนบ้านนะครับธนาคารมักจะให้ดอกเบี้ยโปรโมชั่นนะ3ปีแรกนะครับคุณลองไปเช็คดูนะ เป็นดอกเบี้ยพิเศษนะครับส่วนใหญ่ที่ประมาณ 3-4% นะครับซึ่งมันก็แล้วแต่ธนาคารนะครับว่าเขามีลูกเล่นในการพูดยังไงนะ แต่พอถึงปีที่4ปั๊บเนี่ยดอกเบี้ยมันจะเด้งไปอยู่ที่ปกติคือ 7-8% ต่อปีนะครับเอ๊ะ ดอกเบี้ย 3-4% มาเป็น 7-8% ต่อปีมันก็นิดเดียวเองไม่ใช่เหรอมันแค่3กับ4กับ7กับ8เองอะดูไม่เยอะเลยเนาะ เอาเป็นว่าผมยกตัวอย่างเป็นตัวเลขให้ดูน่าจะง่ายกว่านะสมมติว่าบ้าน1ล้านบาทนะครับใครซื้อแพงกว่านี้ก็ไปคูณตัวเลขเอาแล้วกันนะเอาถูกๆไว้ก่อน <laughs> อยากมีบ้าน10ล้านนะครับแต่ไม่มีตังค์ บ้าน1ล้านบาทดอกเบี้ย 7% ต่อปีเนี่ยเราต้องผ่อนประมาณเดือนละ 7,400 บาทนะครับรวมแล้วนะครับ30 ปีเนี่ยเราผ่อน 2,664,000 บาทนะครับบ้าน1ล้านดอกเบี้ย 1.6 ล้าน <laughs> บ้าเนาะเยอะจังเลยเนาะ คุณเก็บดอกเบี้ย 1.6 ล้านไว้ในใจก่อนนะ 1.6 ล้านเอาไว้ในใจ 1.6 ล้าน ไว้ในใจไหวไหมโอเค แต่ ถ้าเกิดว่าคุณไปรีไฟแนนซ์เพื่อลดดอกเบี้ยนะครับสมมติว่าคุณรีไฟแนนซ์แล้วนะคุณโดนดอกเบี้ย 4% ต่อปีแทนนะครับนะซึ่งเราอาจจะได้ต่ำกว่านี้อีกนะเราเนี่ยจะผ่อนเหลือเดือนละ 4,800 จาก 7,400 นะครับลดมา 2,600 นะเยอะไหมเยอะนะลดมา 35% เลยนะครับประหยัดเงินไปประมาณ1ใน 3 เลยนะ โดยที่เรายังสามารถปิดหนี้บ้าน1ล้านภายใน30 ปีได้อยู่นะครับ หรือพูดง่ายๆนะครับถ้าเกิดว่าเรารีไฟแนนซ์ทุกปีเนี่ยดอกเบี้ย 4% ต่อปีเนี่ยเราต้องจ่ายเงินรวมกันแค่ 1,728,000 บาทนะครับดอกเบี้ยเหลือ 700,000 กว่า ดอกเบี้ยเหลือ 728,000 บาทนะครับ ดอกเบี้ยหายไปครึ่งนึงเลยนี่ไงครับที่ผมบอกนะธนาคารเงินหายไปครึ่งนึงนะครับมันย้ายกลับมาที่กระเป๋าตังเรานะดอกเบี้ยที่ธนาคารจะได้ตอนแรกเนี่ย 1.6 ล้านแค่เรารู้เรื่องรีไฟแนนซ์เนี่ยดอกเบี้ยธนาคารที่ได้เหลือแค่ 700,000 บาทเท่านั้นยังไม่จบนะครับ ผมมาพูดเพิ่มเติมแล้วกันนะ ถ้าเกิดว่าคุณรีไฟแนนซ์แต่คุณจ่ายเท่าเดิมล่ะ จะเกิดอะไรขึ้น บ้าน 1 ล้านบาทนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณรีไฟแนนซ์จนเหลือดอกเบี้ย 4%ต่อปีเนี่ย แต่คุณจะขอจ่ายเท่าเดิมอ่ะ 7,400 บาทเนี่ย จะเป็นยังไงนะครับนะ ผมก็คำนวณให้คุณแล้วนะครับว่าถ้าเรารีไฟแนนซ์เนี่ยลดดอกเบี้ยจริง แต่เราจะจ่ายเงินโปะเท่าเดิมคือ 7,400 บาทเนี่ย เราจะปิดหนี้เร็วขึ้นกี่ปี ติ๊กตักติ๊กตักลองคิดดูนะครับ ติ๊กตัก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 ตี้หมดเวลานะครับ ผมบอกเลยนะครับว่าผมคิดผิดนะ คือมันดีกว่าที่คิดอีกนะครับ ผมคิดว่าถ้าจ่ายเท่าเดิมเนี่ยน่าจะปิดได้สัก 20 ปีนึกออกปะจากปกติเราจ่าย 30 ปีใช่ไหมถ้าเราจ่ายเท่าเดิมแต่รีไฟแนนซ์ทุกปีเนี่ยเราปิดได้ภายใน 20 ปีนะครับ ประหยัดไป 10 ปีนะ โหดนะ ประหยัด 10 ปีเลยนะครับ แต่ที่จริงแล้วประหยัดไป 15 ปีนะครับ เราจะสามารถปิดหนี้ได้ 15 ปีนะครับ หายไปครึ่งหนึ่งเลยนะ คือฟังไม่ผิดนะครับ บ้ามากเลยนะ คุณกู้บ้าน 1 ล้านบาทนะครับ รีไฟแนนซ์ให้ดอกเบี้ยเหลือต่ำกว่า 4%ทุก 3 ปีนะครับ และคุณจ่ายเงินให้ได้เดือนละ 7,400 บาทนะ คุณจะปิดหนี้ได้ภายใน 15 ปีนะ รวมยอดที่ต้องจ่าย1,332,000 บาทนะครับ ดอกเบี้ยเหลือ 300,000 บาท <laughs> ลองคิดดูนะครับว่าจากดอกเบี้ยตอนแรกที่เราคุยกันที่1.6 ล้าน พอเรารีไฟแนนซ์นะครับ แต่จ่ายลดลงนะ ดอกเบี้ยเราเหลือเท่าไหร่700,000ใช่ไหม ตอนนี้เรารีไฟแนนซ์แต่เราขอจ่ายเท่าเดิมอ่ะ จ่ายเท่ากับที่เรายังไม่ได้รีไฟแนนซ์เนี่ย ดอกเบี้ย1.6 ล้านเหลือ300,000คุณลองคิดดูดิ ธนาคารเงินหายไป1.3 ล้านอ่ะ จากที่เขาควรจะได้1.6 ล้านอ่ะเขาหายไป1.3 ล้านเหลือ300,000 บาทอ่ะ คุณลองคิดดูนะครับว่ามันโหดขนาดไหนทำไมธนาคารถึงไม่อยากบอกคุณนะครับนะ ก็ลองคอมเมนต์ผมบ่อยนะครับว่าเนี่ยคุณอยากรีไฟแนนซ์หรือยังนะครับ หรือว่าไม่เป็นไรเราไม่รีไฟแนนซ์ได้เพราะเราไม่มีเวลาเราขี้เกียจมันเหนื่อยมันหาข้อมูลเยอะไม่รู้ทำยังไงดีรีไฟแนนซ์ทำยังไงหรอ ไม่เข้าใจเลย โอ้ผมมีวิธีนะครับ <laughs> ก็บอกเลยนะครับว่าข่าวดีนะครับสำหรับคนที่ไม่มีเวลาหรือขี้เกียจอย่างเช่นผม <laughs> ผมวิธีง่ายๆจะมาบอกนะครับ ก็คือคุณก็ฟังนิดนึงแล้วกันนะ กดที่คอมเมนต์หรือลิงก์นี้ก็ได้นะครับนะ เนี่ยว่าเป็น www.refin.com/aff/problemmoney นะครับ ก็คือผมทำกับเขานะครับนะ ก็ถ้าเกิดลงทะเบียนผ่านลิงก์ผมก็ <laughs> ขอบคุณมากนะครับ <laughs> นะประมาณนี้แล้วกัน <laughs> ก็คือรีฟินเนี่ยเขาจะเป็นบริษัทที่ช่วยจัดการเรื่องบ้านนะครับ เรื่องการรีไฟแนนซ์ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรีไฟแนนซ์บ้านแลกเงินรถแลกเงิน สินเชื่อส่วนบุคคล บัตรเครดิต สินเชื่อธุรกิจมีหมดเลยนะครับ คุณกดดูได้เลยนะครับ โดยเขาจะขอข้อมูลของเราเบื้องต้นนะครับ ที่คุณเห็นตามนี้เลยนะ ไปสอบถามธนาคารให้กับเรานะครับ แล้วเขาจะดูให้เลยนะครับว่าธนาคารที่1เนี่ยให้ดอกเบี้ยคุณดีที่สุดเท่าไหร่ ธนาคารที่ 2 ให้ดอกเบี้ยคุณดีที่สุดเท่าไหร่นะ คุณไม่จำเป็นต้องไปดูทีละธนาคารแล้วดูว่าแบบเอ้ยธนาคารเนี้ยถ้าเกิดว่าเงินเดือนเท่านี้คุณกู้ได้กี่เปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดว่าอาชีพเนี้ยคุณกู้ได้กี่เปอร์เซ็นต์ คุณไม่ต้องดูแล้วนะครับรีฟินเขาทำให้หมดแล้ว นอกจากนั้นนะครับเขายังจัดการเรื่องเอกสารให้เราด้วยนะครับ ตามงานให้เราด้วยนะครับนะ คือเหมาะสำหรับคนที่ขี้เกียจไม่มีเวลาขี้เกียจมานั่งดูตามตลาดเองนะครับนะ และที่สำคัญคือไม่ใช้เงินสักบาทเดียวนะครับ เขาบริการให้คุณฟรีนะครับนะ แต่ถ้าเกิดคุณจะเสียเงินทำแบบพรีเมียมเพื่อให้ได้รายละเอียดที่มากกว่านั้นเพื่อให้มีตัวเลือกมากกว่านั้น การตามงานที่ดีกว่านั้นเนี่ย ก็เสียพรีเมียมเพิ่มได้นะครับ ผมบอกแล้วนะ การที่ประหยัดเงินหลักแสนได้เนี่ย เสียพรีเมียมเพิ่มไม่กี่พันเนี่ย มันก็คุ้มนะ สำหรับผมแล้วกัน แต่สำหรับคุณผมไม่รู้นะสำหรับใครที่สงสัยว่า เอ๊ะ ถ้ารีฟินมันทำฟรีเนี่ย แล้วเขาได้อะไรอ่ะ เฮ้ย มันเป็นไปไม่ได้นะ บริษัทอะไรทำฟรีไม่มีหรอก ผมเล่าให้ฟังแล้วกันนะ คือเวลาคุณไปสมัครสินเชื่อใครก็ตามนะครับ ไม่ว่าไปที่ธนาคารหรือใครก็ตามเนี่ย มันจะมีคนหนึ่งอะที่ได้รับค่าคอมมิชชั่นหรือว่าค่าธรรมเนียมนั่นเองนะครับ ถ้าเกิดคุณไปสมัครที่ธนาคาร เจ้าที่ธนาคารเขาจะได้รับค่าธรรมเนียม ถ้าเกิดว่าคุณสมัครผ่านผม ผมก็ได้ค่าธรรมเนียม ถ้าเกิดคุณสมัครผ่านอินฟลูเอนเซอร์ท่านอื่น เขาก็ได้ค่าธรรมเนียมนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณสมัครผ่านรีฟิน รีฟินก็ได้ค่าธรรมเนียมนะครับ นั่นแหละครับ จุดที่รีฟินได้นั่นเองนะ ดังนั้นเขาไม่จำเป็นต้องเอาเงินจากคุณ แต่เขาไปเอาเงินจากค่าธรรมเนียมจากธนาคารได้นะครับนะ ก็เป็นเรื่องปกติแล้วกันนะครับ ไม่ต้องตกใจนะ เขาไม่ได้เก็บเงินคุณเนี่ย ไม่ใช่ว่าเขาไม่มีรายได้ เขามีแค่ว่าคุณเนี่ยไม่ต้องจ่ายเขาเท่านั้นเองนะครับ มาถึงตอนนี้นะครับ ลองคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับว่าคุณน่ะจะผ่อนบ้านคุณจะเลือกอะไรดีระหว่าง ช่างมันไม่ต้องจ่ายก็ได้ เดี๋ยววิ่งผ่านทุกธนาคารเลยก็ได้ ธนาคารมีแค่10ธนาคารเอง มีโปรโมชั่นอยู่แค่ประมาณ 20 โปรเองอย่างเงี้ย ก็ค่อยดูทีละตัวก็ได้ เดี๋ยวก็เจอเองอ่ะ อันไหนที่ถูกที่สุดนะครับ หรือว่าคุณจะใช้รีฟิน กดคลิกเดียวให้เขาจัดการให้หมดเลย ส่งเอกสารให้เขาเดี๋ยวเขาจัดการเรื่องให้หมดเลยนะครับ จบ <laughs> ก็ ลองคิดดูนะครับว่าคุณชอบแบบไหนนะ <laughs> ส่วนตัวผม อยู่กับพ่อแม่ <laughs> ไม่มีบ้าน <laughs> โอเคช่างมันเถอะสุดท้ายนี้นะครับ ก็กู้เท่าที่จำเป็นและชำระคืนไหวนะครับ และยังไงนะครับ ถ้าทำให้ดอกเบี้ยบ้านต่ำลงได้เนี่ย แล้วก็จ่ายโปะให้เร็วขึ้นได้เนี่ย ปิดหนี้ให้เร็วขึ้นได้เนี่ย มันก็ดีกว่านะครับ เพราะเศรษฐกิจมันก็ไม่ได้ดีมากนะครับ มีเงินเก็บไว้ มีหนี้ให้น้อยเผื่อตกงานด้วยจะดีกว่านะครับนะ ยังไงขอทุกคนเนี่ยจ่ายค่าบ้านลดลงจ่ายค่าบ้านน้อยลงนะครับ ก็โชคดีนะครับ บ๊ายบาย